สวัสดีผมผมชื่อแม็กนะครับอยู่กับช่อง Max Dechochai ครับผมมีน้องคนหนึ่งทักหาผมว่าพี่ช่วยโปรโมทช่องให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูผมแคปรูปภาพมานั้นทุกคนนะพี่พี่โปรโมทช่องผมให้หน่อยจี <laughs> ตอนตอนนั้นผมยังไม่ว่างนะผมบอกว่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวถ่ายโปรโมทให้ตอนนี้ผมก็ว่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาโปรโปรโมทช่อง YouTube ช่องน้องกัน มีเฟซด้วยทุกคนนี่ชื่อเฟซเขา ไปติดตามได้ Facebook เขาเดี๋ยวเราไปดูช่อง YouTube ของน้องดีกว่าว่าชื่อช่องอะไรชื่อช่องของน้องเขาก็คือชื่อป๋าระ No หนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่ไม่ดูนี่ไงขึ้นมาแรกเลย เนี่ยป๋าเนี่ยป๋าระ No หนึ่งนี่ ทำเกี่ยวกับช่องเกมนะทุกคนนะ Free Fire อะไรพวกนั้น กินเกียนคน นี่อันนี้อันนี้ผมก็เพิ่งดูไป ตอนเมื่อวานนะเออ น้องเขาจะไป test clan พี่ปิมก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องด้วย ฝีมือเอาเอาเรื่องนะทุกคนนะเกมเนี่ยน้องก็ทำคลิปเยอะเหมือนกันนะทุกคนนะมีคลิปเกมคลิปเล่นของน้องไปอ่ะ มีรีวิวด้วยโอ้โหสุดยอดทำเยอะแยะจริงๆเลยช่องน้องอ่ะใครอยากมาดูก็มาดูได้นะทุกคนนะติดตามช่องน้องก็ได้ป๋าระ No หนึ่ง มีแต่คลิปเกม เกมนี่ฝีมือสุดยอดทุกคน ก็มาติดตามน้องเขาเยอะๆได้มีถ่ายคลิปแกล้งเพื่อนนะด้วยนะทุกคนนะ เยอะแยะสอน stream ในในเฟซล่าสุดเนี่ยโอ้โหสุดยอดทุกคน เก่งจริงๆเลยอายุอายุเท่าไหร่เองอายุไม่ถึง สิบแปดนะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยสิบแปดประมาณนี้ <laughs> ผมก็ไม่รู้กันผมไม่ได้ถามน้องมา ก็ไปช่วยกด subscribe น้องเยอะๆนะทุกคนนะ ก็มี YouTube Facebook เนี่ยไปกดติดตามน้องก็ได้ ก็ คลิปนี้ก็มามามาโปรโมทช่องน้องให้ให้ดูเฉยๆมีมีคลิปวิดีโอสั้นด้วยนะทุกคนนะวิดีโอสั้นก็ไปดูได้คลิปคลิปวิดีโอสั้นเลยไหมหนึ่งพันคนดู ไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปเลยมาต่างจังหวัดนี่ <laughs> นอนสบายเลยนะ <laughs> หยอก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 มาติดตามช่องน้องก็ได้ ป๋าระ No หนึ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนี่ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็มีเท่านี้เนี่ยถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนั้นทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย